กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับผมกับรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับรายการที่นำเสนอข่าวสารในวงการรถยนต์จาก Facebook Marketplace นะครับคันนี้เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ท่านสนใจถ้าไม่สนใจท่านไม่เข้ามาดูแน่นอนนะครับรถคันนี้เราก็คัดเลือกมาจากใน Facebook Marketplace อีกเช่นเคยซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเราอยู่ต่างพื้นที่กันเนี่ย โอกาสที่ท่านกับผมจะเจอรถคันนี้แตกต่างกันแน่นอนด้วยระบบของ Facebook นะครับตัวแปรมันขึ้นอยู่กับพิกัดและก็ไทม์ไลน์นะครับผมคันนี้เราคัดเลือกมาจาก ความชอบส่วนบุคคลแล้วก็ ประสบการณ์ที่เราเห็นรถเราเชื่อว่ารถคันนี้เป็นรถดีไม่ว่าจะเป็นรถหรูรถซิ่งรถแต่งรถบรรทุกรถ food truck รถมอเตอร์ไซค์รถ chopper รถอะไรก็แล้วแต่ให้มันเหมาะสมกับบุคลิกภาพของท่านเราคัดเลือกรถได้ทุกประเภทนะครับท่านชอบรถแบบไหนท่านก็มีโอกาสเจอรถแบบนั้นในช่องของเรานะครับผมเรา ไม่ใช่ผู้ขายรถแต่เราชอบรถเราเจอรถดีๆเราก็มาแนะนำให้ท่านให้ผู้ขายกับผู้ซื้อได้เจอกันได้เร็วขึ้นนะครับผมถ้าท่านชอบรถคันนี้กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอครับนะฮะจะพาท่านไปพบกับผู้ขายใน Facebook Marketplace ครับซึ่งในบางครั้งจะมีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายในบางครั้งก็ไม่มีถ้าไม่มีท่านต้องพิมพ์ข้อความแล้วส่งให้เขานะครับนัดเจอกันนะครับรถดีๆมันอยู่ไม่นานนะครับแนะนำย้ำเอาไว้เลยรถดีๆมันอยู่ไม่นานครับใครๆก็อยากได้มาครอบครองนะครับเจอแล้วถูกใจตัดสินใจอย่างไวเลยนะครับผมขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับสวัสดีครับผม